ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาในวันนี้ ก็คงเป็นปัญหาของนักเรียนอีกเช่นเคย ก็รู้สึกว่าเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาจาก เรื่องแรกที่บอกว่า แม่ข้าพเจ้าเสียชีวิตด้วยอาการที่นอนหลับไปเฉยๆโดยแม่มีโรคประจำตัวคือหัวใจโต แม่มีกรรมใดจึงเสียชีวิตแบบนี้ ก่อนนอนข้าพเจ้าแผ่เมตตา แม่จะได้รับหรือไม่ คือการอุทิศส่วนกุศลโดยวิธีใดก็ตาม โดยวิธีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาบำเพ็ญกุศลสาธารณะอย่างอื่นอะไรก็ได้นะฮะที่มันเป็นความดี มันมีองค์ประกอบอยู่3ประการ หนึ่งเราต้องทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สองเราตั้งใจอุทิศกุศลเหล่านั้นแก่ มารดาบิดาที่วายชนไปหรือญาติพี่น้องที่ตายจากไป ท่านจะยังทราบญาณวิถีอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่า คนเราตายปั๊บก็เกิดปุ๊บ มันมีเป็นอันมากที่ท่านรู้ เช่นว่าเป็นเทวดาเป็นเปรตเป็นอสุรกายต่างๆท่านก็รู้ว่าคนอุทิศส่วนกุศลให้ท่านก็อนุโมทนา ท่านก็เกิดความเปลี่ยนแปลง ในตัวของท่านเอง อย่างในกรณีญาติของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยท่าน แสดงไว้โดยวิจิตรพิสดาร ว่าญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั้นติดตามพระเจ้าพิมพิสารมาในภพชาติต่างๆนานมากสมัยพระพุทธเจ้า นานเหลือเกิน แล้วก็ ตอนพระเจ้าพิมพิสารถวายพระเวฬุวันแก่พระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ ท่านก็คาดหมายกันว่าพระเจ้าพิมพิสารจะอุทิศส่วนกุศลไปให้แต่พระเจ้าพิมพิสารไม่ได้อุทิศ ท่านก็ทวงร้องห่มร้องไห้แสดงอาการออกมาปรากฏเป็นภาพของเปรตน่ากลัว แล้วก็เปลือยกายด้วย ผายผอมน่ากลัว พระเจ้าพิมพิสารก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พระเจ้าก็รับสั่งเล่าถึงความเป็นมาของบุคคลเหล่านั้น แล้วก็ทรงย้ำว่าพวกเขานี่หวังว่า มหาบพิตรจะอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา เมื่อไม่ได้อุทิศเขาก็มาขอ พระเจ้าพิมพิสารก็กราบทูลขอวิธีที่จะปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็ ทรงแนะนำให้ถวายทานแก่พระสงฆ์แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ ปรากฏว่าผลบุญก็เกิดขึ้นเธออนุโมทนาในส่วนบุญ เธอไม่ได้บอกพระเจ้าพิมพิสารหรอกว่าอนุโมทนาเนี่ย แต่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงใน สรีระร่างกายคือทุกคนกลายเป็นเทพธิดาเทพบุตรไปหมด แต่ว่ายังเปลือยกายอยู่เพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารไม่ได้ถวายผ้า ก็แสดงตัวให้ปรากฏ เพื่อให้พระเจ้าพิมพิสารทำบุญอุทิศกุศล โดยผ้าไปให้อีกทีหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบพระเจ้าก็รับสั่งเล่า แล้วก็แนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ถวายผ้าแล้วอุทิศกุศลไปให้ ก็ถวายผ้าไม่ครบจำนวนเปรตหรอก ก็ถวายผ้าผืนเดียวสองผืนไม่ได้แปลกอะไร แต่บุญกุศลนั้นจะไปปกแผ่แก่ญาติพี่น้อง ซึ่งจำนวนเท่าไหร่เราก็ไม่รู้หรอก ก็กลายเป็นเทพธิดาเทพบุตรเลื่อนลอยไป จากโลกมนุษย์ก็ไป อยู่ที่สวงสวรรค์ นั่นก็แสดงว่าการอนุโมทนานี่เราไม่รู้ เป็นเรื่องที่ท่านรู้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงในตัวท่าน ท่านไม่ได้ส่งสารมาบอกเราท่านไปอยู่ภพชาติอีกต่างหากแล้ว แต่หน้าที่ของเราเนี่ย ก็เรียกว่า ย่อมสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายตามสมควรแก่ฐานะ เรียกว่าฐานะโสปกปติคือย่อมสำเร็จสมควรแก่ฐานะ อาจจะเป็นอายุอาจจะเป็นวรรณะอาจจะเป็นความสุขอาจจะเป็นกำลังอาจจะเป็นอาหารอาจจะเป็นที่อยู่ไม่รู้อะไร ก็แล้วแต่ว่าเขาไม่อนุโมทนาเนี่ย ญาติพี่น้องเราตายเยอะนะ เพราะญาติทั้งหลายเนี่ยเราอุทิศแก่ญาติทั้งหลายและแก่สัตว์ทั้งหลาย มันก็ทำนองคล้ายๆกับเราส่งข่าวถึงญาติพี่น้องเราแล้วก็ญาติพี่น้องเราก็เล่าต่อ ในหมู่ญาติด้วยกัน การรับส่วนบุญและอนุโมทนาก็มีลักษณะอย่างนั้น เขาก็บอกต่อๆกันไปคนก็อนุโมทนาตามไป ทำอาหารใส่บาตรตอนเช้าแม่จะได้รับบุญนี้ด้วยหรือไม่เหมือนกันนะครับคืออาหารก็ตามแผ่เมตตาก็ตามก็คือกัน เราอุทิศด้วยอาหารมันก็ออกมาเป็นกำลังเป็นความสุข เราแผ่เมตตามันก็พ่อแม่ก็มีความสงบ เยือกเย็นอนุโมทนาตัวบุญเนี่ยมันไม่ได้ส่งกันไปแบบของไปรษณีย์ แต่ว่าแม่ที่ตายไปแล้วเนี่ยอนุโมทนาก็เรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่ คือบุญสำเร็จโดยการอนุโมทนาส่วนบุญ แล้วก็มีความสุขตามสุขวดแก่คติภพที่ท่านได้อุบัติ ถามว่าการที่ลูกโกหกพ่อแม่ ถ้าตายไปแล้วจะเป็นอย่างไรจะชดใช้ในชาตินี้อย่างไร คือโกหกเนี่ยมันอยู่ที่โกหกในลักษณะล้างผลาญอะไรขนาดไหน เช่นว่าเป็นพยานในคดีโกงใส่ร้ายคนอื่นให้เขา ต้องติดคุกติดตารางนี่บาปแรง แต่ถ้าโกหกบางอย่างเนี่ยมันก็ขอขมาลาโทษไป แต่ถ้าให้อภัยมันเป็นความผิดเฉพาะตัวในกรณีความผิดเฉพาะตัวนะฮะ แล้วก็ให้อภัยมันก็ลดลงมาได้ เป็นความผิดส่วนตัวไม่ใช่เป็นความผิดสาธารณะ แต่ว่าบางทีในการโกหกของเรามันเป็นความผิดต่อสาธารณชน บาปกรรมก็กระจายตัวเองออกไปมากขึ้น ก็ทำให้คนประสบผลบาปมากขึ้น แต่ว่าโกหกมันผิดนะมันก็ทุจริต พระพุทธเจ้ารับสั่งว่า มันจะน่วงเหนี่ยวไปสู่นรก เป็นวจีทุจริตโกหกตรงๆนะฮะเป็นวจีทุจริต แล้วโกหกต่อบุปการี แต่ว่าเรื่องที่เราโกหกมันเป็นเรื่องใหญ่ ต้องรู้ว่าโกหกเรื่องอะไรด้วย จึงพออธิบายได้แต่ว่าปฏิเสธบาปไม่ได้นะฮะบาปมันก็ต้องบาปเพียงว่าบาปมากหรือบาปน้อยเท่านั้นเอง เพราะมันก็เป็นหลักของมันว่า เรื่องนั้นเป็นเรื่องไม่จริงเรารู้ว่าเป็นเรื่องไม่จริงจิตคิดจะกล่าว แล้วก็กล่าวออกไปพ่อแม่เขาฟังรู้เรื่อง แล้วก็ไปเชื่อถือเรื่องที่ไม่จริงว่าเป็นเรื่องจริงเราก็ต้องเป็นบาปไป ถามว่าหนูมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นผู้ชาย แต่ใจเป็นผู้หญิง ทำไมเขาถึงเกิดมาเป็นอย่างนี้ อันนี้คงหลายเรื่องนะส่วนบาปกรรมก็คือ ในชาติ ในอดีตชาติส่วนชาติที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้หรอก เขาก็คงจะเคย ประพฤติผิดศีลข้อกาเมหรือข้อที่3เป็นการประพฤติผิดในทางเพศ แล้วก็ผ่านการชดใช้กรรมมาจนถึงจุดหนึ่งมันก็จะมีความโน้มเอียงไปทางนี้ เป็นเศษวิบากกรรม ที่คนเหล่านั้นได้กระทำเอาไว้ มันก็อาจอย่างหนึ่งก็คือเรื่องฮอร์โมนทางเพศที่เรากินเข้าไปเนี่ยอาหารที่รับประทานเข้าไป แล้วการคลุกคลีกับสภาพแวดล้อมเช่นว่าเป็นเด็กผู้ชายโตมาท่ามกลางพี่สาวน้องสาวตัวเองผู้ชายอยู่คนเดียวเนี่ย มันโอกาสที่จะเบี่ยงเบนมันก็เป็นไปได้ แล้วก็การคบหาสมาคมกันการคลุกคลีกัน แล้วบางทีมันก็กลายเป็นค่านิยม อย่างในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นค่านิยม วันก่อนดูข่าวทางโทรทัศน์ว่า โรงเรียนนักเรียน 2,000 กว่าคน มีคนที่เบี่ยงเบนทางเพศอยู่200กว่าคน ผู้อำนวยการต้องสั่งทำห้องน้ำพิเศษเรียกว่าห้องน้ำบันดอกก็คือกระเทยนะฮะ ห้องน้ำบันดอก แล้วเด็กตอนนั้นเขาก็ภาคภูมิใจที่เขาได้เป็น เขาพอใจในความเป็นของเขา ก็เป็นเรื่อง ของกรรมแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะตั้งข้อรังเกียจรังงอนอะไรเขาหรอก คือศาสนานั้นมีห้ามอย่างเดียวคือห้ามบวช วันก่อนเนี่ยก็ดูข่าวเหมือนกัน ก็มีพวกกระเทยนี่แหละ ก็ร่างกายใหญ่โตมาก แต่ว่าบุคลิกก็แบบผู้หญิง ตั้งใจจะบวชอุทิศกุศลให้แก่พ่อแม่ เธอก็ไม่รู้หรอกว่าบวชไม่ได้ คือบวชแล้วไม่เป็นพระโดยชอบโดยพระวินัย แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ทำความดีอย่างอื่นที่ก็ไม่ได้ว่าอะไร คือทำในเรื่องที่เราทำได้อย่าทำในเรื่องที่เราทำไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นความเลวร้ายอะไรหรอก แต่มันเป็นตัวเหตุเนี่ยมันเลวร้ายคือบาปกรรม แต่เมื่อเป็นมาแล้วมันก็เป็นผลนะผลมันไม่เลวร้ายอะไร คนจะเกิดเป็นอะไรก็เกิดอะ ทำดีก็แล้วกัน พยายามทำตนเป็นคนดีก็แล้วกัน ถามว่าเป็นเพราะกรรมใดเกิดมาในชาตินี้จึงได้เกิดมาชอบเพศเดียวกัน อันนี้ก็แนวอย่างนั้นนะครับ แนวหนึ่งก็คือ มันอาจจะคลุกคลีกันมาในสมัยเด็ก แล้วก็ซุกซนกันตามประสาเด็ก แนวหนึ่งก็เป็นอกุศลบาปกรรมที่คนเหล่านี้ เคยทำกรรมในเรื่อง ผิดทางด้านเกี่ยวกับเพศนี่แหละ คือรายละเอียดจริงๆนี่พูดยากเราพูดกว้างๆไม่ได้ เราก็ไม่มีญาณอย่างรู้ถึงภูมิหลังละเอียดขนาดนั้นแต่ว่า ตามหลักฐานที่ปรากฏในพระคัมภีร์เนี่ย มันก็บ่งชี้ว่าคนที่เบี่ยงเบนไปในทางเพศ ก็จะสืบเนื่องมาจากผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาร แล้วกับสภาพแวดล้อมในด้านต่างๆ การชอบเพศเดียวกันผู้หญิงชอบผู้หญิงผู้ชายชอบผู้ชายอย่างนั้นนะ เวลานี้มันคงจะเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้ว คือถ้าสังคมอยากไปตั้งข้อรังเกียจเขาก็เป็นเรื่องของเขาอ่ะ เขาก็ชดใช้กรรมเข้าไปสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม การคบหาสมาคมเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันมันก็ไม่ได้แปลกอะไร เขาก็คนน่ะเราก็คนน่ะกับแมวเรายังคบได้เลย ทำไมเราจะคบกับคนไม่ได้ เพียงแต่ว่า มันมีปัญหาว่าพระเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับคนเหล่านี้ไม่ได้ มันเป็นปัญหาทางวินัย แต่ถ้าก็มาในเรื่องอื่นนะก็มาในเรื่องอื่นก็มาทำบุญก็มาฟังเทศน์ก็มาให้ทานก็มารักษาศีลก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ยกเว้นแต่ในกรณีเป็นการคลุกคลีกันอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ได้ เพราะว่า เขาเรียกว่าเป็นวัตถุอนามาสคือไม่ควรเกี่ยวข้องไม่ควรจับต้องกัน ก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับวินัย ไม่ใช่เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับความรู้สึกรังเกียจเดียดฉันอะไรแต่ประการใด ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี